สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ตรีโกณมิติ เป็นเครื่องคิดเลขของเรขาคณิตโบราณ ทำโจทย์หนึ่งข้อนะสองวิธี ใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ นะกับใช้เรขาคณิตโบราณ ให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส E เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอ บี F เป็นจุดกึ่งกลางด้าน อี ดี G เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอฟ บี H เป็นจุดกึ่งกลาง ด้าน จี ซี เนี่ย เส้นตรงผ่าน เอ เอฟ ตัด ดี เอช ที่ ไอ จงหาสัดส่วนพื้นที่สีเขียว กับพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ เอ บี ซี เดี๋ยวเราก็จะทำสองวิธีนะใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ แล้วก็เรขาคณิตโบราณ เรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย เราก็วางตำแหน่ง A ที่ศูนย์ ศูนย์ B ที่สามสิบสอง ศูนย์ C ที่สามสิบสอง สามสิบสอง D ที่ศูนย์ สามสิบสอง เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ตัวนี้กัน ใช้ตัวเลขอื่นได้ไหมเนี่ยอย่างเช่น A ศูนย์ ศูนย์ B หนึ่ง ศูนย์ ได้ไหม คำตอบได้นะแต่ว่าเลขมันจะเล็กไปเดี๋ยวจะเป็นเศษส่วนเยอะ นะเนื่องจากมีการแบ่งครึ่งบ่อยๆนะทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่ง ก็แนะนำเป็นทวีคูณของ สองนะ สองกำลังห้า สองกำลังหกเนี่ยสองกำลังสิบก็โตเกินไปนะ อันนี้ก็เอาสองกำลังห้านะพอสมควร E เป็นจุดกึ่งกลางเนี่ยหัวท้ายบวกกันหารสอง E ก็สิบหก ศูนย์ F จุดกึ่งกลางหัวท้ายบวกกันหารสองอันนี้ก็แปดกับสิบหก F B นะหัวท้ายบวกกันหารสองก็ได้จุดกึ่งกลาง ยี่สิบกับแปดพอรู้ G นะก็มาที่ C นะครับหัวท้ายบวกกันหารสองก็นี่ไงสามสิบสองบวก ยี่สิบ ห้าสิบสองหารสองเหลือยี่สิบหก สามสิบสองกับยี่กับแปดบวกกันเป็นสี่สิบ หารสองก็ยี่สิบนะครับว่าหัวท้ายบวกกันหารสองหมายถึงอย่างนี้นะ นี่ A นี่ B ศูนย์ สามสิบสองบวกกันหารสอง สิบหก นี่ก็ศูนย์ไป D E ศูนย์กับสิบหกบวกกันหารสองได้แปด สามสิบสองกับศูนย์บวกกันหารสองได้สิบหกความหมายของคำว่าหัวท้ายบวกกันหารสองคือแบบนี้นะ จุดนี้นะหายังไง เพราะว่า เอ เอฟ นะก็คือ เอ เอฟ ลากต่อมาเนี่ยนะ ขนานกับ อี จี นะเหตุที่ขนานกันก็เนี่ยนี่แบ่งครึ่งนี่แบ่งครึ่งก็ขนานละ ถัดไป ดี เอฟ กับ เอฟ อี เท่ากันอีก นะก็แปลว่าตัวนี้ขนานและแบ่งครึ่งอีก ดี ไอ เท่ากับ ไอ เอช อันนี้ก็จุดกึ่งกลางอีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่าหัวท้ายบวกกันหารสองได้พิกัดครบละ แบ่งสี่เหลี่ยมนะ F G H I เป็นสองส่วนนะส่วนสีเขียวกับส่วนสีฟ้า นะแล้วก็เอาพิกัดของจุด F G H นะ I นั้นมาใช้กัน นะสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเลียนแบบ determinant นะสนใจก็ไปดูคลิปหมายเลขสามร้อยพิสูจน์ให้ดูนะ จุด I สิบสาม ยี่สิบหก จุด F แปดกับสิบหก จุด G ยี่สิบกับแปดแล้วก็ปิดท้ายด้วยพิกัด F นะคูณทะแยงขึ้นไปยี่สิบหกกับแปดคูณกันสิบหกกับยี่สิบคูณกันแล้วบวกด้วยนะแปดกับสิบสามคูณกัน อันนี้ก็สิบสามกับสิบหกคูณกันแปดกับแปดคูณกันยี่สิบกับยี่สิบหกคูณกันนะสูตรนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปสามร้อยนะการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเมื่อรู้พิกัดจุดยอดทั้งสาม ถัดไปนะ เอาสองตัวนี้มาลบกันนะ ใครไว้หน้าไว้หลังก็ได้นะเพราะว่าเรามีเครื่องหมายค่าสมบูรณ์คลุมอยู่ เสร็จแล้วก็หารด้วยสอง พื้นที่สีเขียวแปดสิบตารางหน่วยนะตารางเซนติเมตรก็ได้ สีฟ้าบ้างนะเริ่มต้นได้ยี่สิบกับแปดก็พิกัด G นะยี่สิบหก ยี่สิบ สิบสาม ยี่สิบหกแล้วก็ปิดท้ายได้ยี่สิบแปด คูณทะแยงขึ้นไปนี่คูณทะแยงขึ้นไปนี่ยี่สิบหกกับยี่สิบ ทะแยงลงมานะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบหก สิบสามกับแปด นะล่างลบบนบนลบล่างใช้ได้ทั้งคู่เพราะว่าเรามี absolute คลุมอยู่ นะแล้วก็หารได้สองนะได้เก้าสิบหก นะพื้นที่สีเขียวนะแปดสิบบวกเก้าสิบหก นะ เอ บี ซี นะก็สามสิบสองคูณสามสิบสอง พันสัดส่วนพื้นที่สีเขียวกับรูปใหญ่ก็สิบเอ็ดส่วนหกสิบสี่ อันนี้ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ นะ นะถ้าจะใช้ตรีโกณนะก็ นะสูตรนะพื้นที่สามเหลี่ยมในรูปของไซน์ก็ได้นะจะใช้เวกเตอร์ก็ได้มองเวกเตอร์ เอฟ ไอ เวกเตอร์ เอฟ จี นะเวกเตอร์ เอช ไอ เวกเตอร์ เอช จี นะในคลิปนี้ก็เอาวิธีเดียวนะใช้ สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เลียนแบบ determinant ต่อไปเลขาคณิตโบราณนะ เลือกความยาวด้านเป็นนะแปดเซนติเมตร นะความยาวด้านจะเป็นหนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะแต่ข้างหน้าจะเป็นเลขเศษส่วนเยอะ ความยาวด้านจะเป็นเลขนะสิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ก็ได้แต่อาจจะโตไปสักนิดหนึ่งนะก็ลองฝึกเลือกตัวเลขกันก็แล้วกันนะ เนี่ยทีนี้ก็เลือกพอสมควรแปดนะ กึ่งกลางอันนี้ก็สี่ สี่ ตัวนี้จุดกึ่งกลางอีกนะ แต่เราไม่ต้องรู้พิกัดแล้วล่ะนะใช้สัดส่วนเลยว่าอันนี้กึ่งกลางนะก็ให้พื้นที่ตัวนี้เป็นแปดกับแปด เห็นไหมแปด สี่ สามสิบสองคนละครึ่งก็แปดกับแปด อี บี สี่เซนติเมตรสูงสี่เซนติเมตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ก็แปดนี่คนละครึ่งเพราะว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันก็คนละสี่ ตัวนี้นะสิบสองมาจากไหนนะ เราก็ดูว่านะ อี บี ซี นั่น สิบหกตารางเซนติเมตรลบทิ้งซะสี่ก็เหลือสิบสอง ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันจุดยอดที่เดียวกันนะ พื้นที่ก็เท่ากันหกกับหก นะทำไมตัวนี้เป็นหกตัวนี้เป็นหกก็นี่จุดกึ่งกลางไงทั้งหมดสิบสองรวมคนละครึ่งก็คนละหก นะ G H กับ เอช ซี ยาวเท่ากัน เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันความสูงเท่ากันก็หกตารางเซนติเมตรอันนี้ก็หกตารางเซนติเมตรด้วย I เป็นจุดกึ่งกลางนะได้เหตุผลว่า เอ เอฟ ไอ ขนานกับ อี เอช นะ อี จี ขนานกับ เอ เอฟ นะนี่คนละครึ่งเห็นไหมนี่ก็คนละครึ่งอันนี้ก็ ครึ่งหนึ่งด้วย I ก็จุดกึ่งกลาง มันพื้นที่ตรงนี้ก็หกกับหก พื้นที่สีขาวนะเราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดลบทิ้งด้วยห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่มาจากไหนมาจากนี่ไงแปด แปด สี่ สี่ หก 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 ไปลบทิ้งออกจากหกสิบสี่ เหลือสิบแต่ว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันก็คนละครึ่งกันละคนละห้า นะพื้นที่สี่เหลี่ยมนะ F G H I พื้นที่สิบเอ็ดตารางหน่วย พื้นที่รูปใหญ่หกสิบสี่ตารางหน่วย สัดส่วนพื้นที่ก็เป็นสิบเอ็ดส่วนหกสิบสี่ อันนี้คือวิธี เลขาคณิตโบราณนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ